เขา มันมีสี่ประเทศเนาะ สี่ประเทศ ประเทศไทยเฮาเป็นประเทศที่สี่ เอาอันไปให้เบิกพี่บัวอ่านเบิ่งแล้วล่ะ อันพวกใดมีเพลงมีหยังเข้านี่ ปรากฏว่าเขาบ่เอาแล้วมั้ง เห็นเขาว่านะ เห็นเขาว่า เห็นเขาเขียนมาอยู่ อันพวกใดเอาเพลงเข้านี่หมดสิทธิ์ว่าซั่นเขาว่า หมดสิทธิ์พะนะ มันแต่เขาเว้าดอกว่า คันเฮ็ดได้ตามเป้าเขาก็สิได้เงินหลาย แต่มันบ่เฮ็ดได้ตามเป้าติพี่น้อง อันนี้ทดลองซื่อๆดอก คันทดลองสิได้มาเว้าสู่พี่สู่น้องมาฟังแหน่ มันจั่งค่อยบ่ได้อันนั้น คันบ่ เขาอันเชิญเข้าร่วมโครงการก็เลยเข้าร่วมนำเขาซื่อๆดอกพี่น้อง เฮ็ดพอได้ความรู้ หวัดดีค่ะ 8 ล้านดวงใจ 8 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ thank you เขามีอันซอยครีเอเตอร์ ให้ครีเอเตอร์ได้เงิน ให้ครีเอเตอร์ได้เงินนั่น อันจากการอันนี้ล่ะ จากการขายของอันช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งนั่นน่ะ ช้อปปิ้ง อิหยังเนาะ แอป Affiliate Affiliate เออ Affiliate โอ้ย <laughs> เว้าก็บ่เก่ง <laughs> เว้าบ่ค่อยเป็น <laughs> เว้ายากพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อผู้ข้าก็เว้ายากยาก <laughs> ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งซั้นดอกพี่น้องเอ้ย จักเป็นจั่งใดดอก มันก็เป็นคือว่าล่ะ มันก็คือเหรียญนี่ล่ะ มีสองด้าน <laughs> ด้านบวกกับด้านลบ เฮาก็ทดลองเบิ่งเนาะ ทดลองเบิ่ง คันบ่ลองก็บ่ฮู้จัก คันบ่ได้เฮ็ดก็บ่นั่น ทดลองแบบฟอร์มของพี่ยูลองเบิ่ง เฮาก็หัวบ่ดี หัวบ่ไวคือว่าล่ะ เอาตามตั้งแต่ AI สิพิจารณา เฮาหัวบ่ไว <laughs> เอาตามแต่พี่ยูสิคิดจั่งใด สวัสดีค่ะ 7 ล้านดวงใจ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ตามกระเยิม เพราะว่าเฮาเฒ่าแล้ว หัวบ่ไวคือเด็กน้อยสมัยใหม่ดอก เรียนรู้ไปเรื่อยๆ สั่วสิเฮ็ดได้แต่ละอันแต่ละอย่างพี่น้องเอ้ย งมอยู่ว่าซั่น งมอยู่ไปงมมาอยู่ สั่วสินั่น เวลาเฮ็ดงานแนวเราเป็นลูกน้องในงานบ้านในเฮ็ดงานบ้านเนาะ I am maid in my boss <laughs> ถูกผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าบ่เป็น <laughs> เป็นเมดเป็นลูกจ้างเขายามเขาเอิ้นใช้ก็แล่นหัวลุกหัวซุกซุกซนไปพี่น้องเอ้ยหัวหม่นก้นซุกไป <laughs> เว้าก็สิบ่ถูกโอ๊ยนายแรง เว้าก็สิบ่ถูกเวียกหลายมื้อนี้เห็นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะอ้าวว่าซั้นว่า อันน้องเจ้านายมาเพิ่นว่าโตคือเหลียงกว่าเก่าพะนะโตบ่มีแรงติหน้าโตคือเหลียงแต่ว่าซั้นว่าแม่นอยู่บ่มีแรงอีหลีล่ะยอมรับอยู่ว่าช่วงนี้หายใจบ่ค่อยสะดวกยอมรับเลยหายใจบ่ค่อยสะดวกแล้วบัดทีนี้ก็ปวดขายามนอนจั่งซี้ก็ปวดหลังพี่น้องเอ้ยยอมรับอยู่เลยว่าบ่ค่อยสำบายช่วงหลังหลังทั้งซุอันซุแนวมันประเดประดังกันหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายอันหลายอันหลายแนว